ตั้งแต่ตื่นนอนอะนาง Pako ทำอะไรบ้าง น้องต้องทำอะไรจริงๆอะไรแบบนี้ดูดิแป๊บหนึ่งลูกมามีขออัด YouTube ก่อน ไม่เป็นตรงนู้นนะ อีแล้ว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  จ้ะ ลงเลย ให้อาหารแมว ให้อาหาร ดีมากนั่งรอ <laughs> ดูแล้วรอแป๊บนึง Good day everyone PunPun นะคะ Welcome to One Day with my cat นะคะ วันนี้เราจะมาตามติดชีวิต Pako กัน ซึ่งมีข่าวอัปเดตค่ะ นั่นก็คือ มีคน adopt Pako แล้วนะคะ คือจากคลิปที่แล้วอะที่เราบอกว่าเรา foster มาใช่ปะ ตอนนี้มีคน adopt น้องแล้วนะคะ ซึ่ง คนคนนั้นก็คือ เราเอง <laughs> เขาเรียกว่า foster fail ค่ะ ก็คือ <laughs> แบบมันจะมีอยู่สองอย่าง foster fail ที่แบบว่าเออเราเป็น foster แล้วเราก็รับเลี้ยงน้องเองกับ foster fail อย่างที่สองก็คือแบบคือเวลาที่มีคนมา take น้องไปแล้วเราก็แบบเสียใจมากอะไรแบบนี้ ซึ่งเราเป็นแบบที่หนึ่งนะคะ มาแล้วมาแล้วเปิดประตูเองเอาละเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่แล้ว นี่ ดูจีไม่ให้รักได้ไงเห็นไหม น้องอะเป็นแมวที่รู้เรื่องมากเว้ยหัดแค่วันสองวันอะก็รู้แหละว่าจะต้องนอนยังไงมี เอ่อมีรูทีนยังไงบ้างอะไรแบบนี้อืมแต่อันเนี้ยเริ่มไม่รู้เรื่องแล้ว ค่ะ นี่นะคะก็คือจะบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอะที่เรายังไม่ได้ตัดสินใจ adopt ตั้งแต่แบบแรกๆอะเพราะว่าเรารู้สึกว่า condition ของ Pako มันมีเยอะมาก อย่างเช่น อย่างแรกก็คือน้องอะอายุเยอะแล้วนะคะ น้องอายุสิบสองปีแล้วก็ถ้าถ้าเทียบกับคนก็คือหกสิบสี่ปีนะ ก็คือแบบแก่แล้วเป็นคุณปู่ ใช่ไหมครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือน้องมี ear infection ใช่ไหม ที่ก่อนหน้านี้คือเราจะต้องให้ยาน้อง แล้วตอนนี้น้องหายแล้วนะคะ แต่ว่า infection เนี่ยมันเป็น condition ที่สามารถแบบกลับมาได้อะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบมามาไปไปได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แป๊บหนึ่งลูกมามีขออัด YouTube ก่อน หนูช่วยทำมาหากินไหม ค่ะ พอมันเป็น condition ที่แบบไปไปกลับๆได้อะมันก็ทำให้มันแบบมีความเสี่ยงที่จะต้องจ่ายค่าสัตวแพทย์บ่อยขึ้นอะไรแบบนี้ อืม วันนี้จะพูดจบไหม อีกอย่างหนึ่งก็คือน้องอ่ะมี heart murmur นะคะ ก็คือคุณหมอได้ยินเสียงลิ้นหัวใจรั่วของน้องเนาะตอนที่ฟังแบบไอ้ที่ฟังหัวใจอ่ะ ด้วยความที่มันเป็นแค่ shelter เนาะเขาไม่ได้ตรวจแบบสแกนว่าแบบน้องมีโรคหัวใจไหมหรือว่ามันเป็นแค่ heart murmur อย่างเดียว เพราะว่าที่เนี่ยเขาก็บอกว่าคือแมวที่มีโรคหัวใจอ่ะก็จะมีโอกาสที่จะมี heart murmur ใช่ไหม แต่ว่าแมวที่มี heart murmur อาจจะมี healthy heart ก็ได้ แบบไม่จำเป็นจะต้องเป็นโรคหัวใจเสมอไป ซึ่งมันก็อาจจะ develop ได้ แต่ว่าเราก็คิดว่าแบบเออเราก็คงเก็บเงินได้ภายในอีกปีสองปี ถ้าสมมติว่าน้องต้องทำอะไรจริงๆอะไรแบบนี้ ดูดิ เห็นยัง เห็นยัง จริงๆ ตอนนี้เป็นมาแบบเที่ยงแล้วนะคะ แต่เราจะมาโชว์ให้ดูว่า ตั้งแต่ตื่นนอนอะนาง Pako ทำอะไรบ้าง ไป ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเกิดว่าเรานอนตรงนี้นางก็จะขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้เลย ทีนี้ช่วงแรกๆอ่ะมันก็จะมีปัญหาของแม่แมวเนาะที่แบบว่ามันจะชอบปลุกระหว่างกลางคืน ทีนี้เราก็พูดกับน้องคุยกับน้องไปประมาณสองวันว่าแบบนอนยาวๆเอออย่าเพิ่งปลุกตอนเช้าค่อยปลุกอะไรอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นก็รู้เรื่องน้องก็จะนอนยาวจนถึงแบบประมาณเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงก็ถึงจะมาปลุกนะคะ แล้วก็อันนั้นก็จะเป็นอาหารมื้อแรกของน้องเนาะปั่นนางแง้มประตูไว้เพราะว่าน้องอ่ะชอบแบบเข้าๆออกๆเนาะแบบก็คือจะแง้มประตูไว้ตลอดทั้งวัน จะปิดแค่ตอนกลางคืนระหว่างคืนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าตั้งแต่ตอนเช้าถ้าเกิดว่าออกไปให้อาหารน้องหลังจากนั้นก็เปิดแง้มๆไว้ น้องก็จะเข้ามาแล้วก็มานอนต่อมาเล่นอะไรของมันคนเดียวนะคะ จะไม่มากวนจนกว่าจะแบบ สายๆเลยอะไรเงี้ยนั่นแหละพอมันแบบ adjust กับ routine ของเราได้ ก็เลยตัดสินใจว่างั้น adopt ก็แล้วกัน เพราะว่าแบบก็อยากให้น้องมีบ้านดีๆอยู่น้องอะก็อายุเยอะมากแล้วใช่ไหมแล้วก็ไหนจะมี condition นี้อีกอะไรเงี้ย Pako ก็ขี้กลัวตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมอืมแล้วก็แบบปรับตัวมาได้จนถึงขนาดเนี้ยแล้วแบบ เราจะให้ดูรูปทุกคน ดูสบายมากตอนที่อยู่บ้านอะนอนหงายท้องเล่นของเล่นอะไรเงี้ย เออ ซึ่งแบบต่างกับที่อยู่ที่ shelter มากเลย คิดกันอยู่สักพักแล้วก็ตัดสินใจ โอเค ตกลง be a part of our family ดีกว่าเนาะ พาไปไหนแล้ว อันนี้ได้กล่องรองเท้ามา เพราะเพิ่งซื้อรองเท้ามาใหม่กลายเป็นที่นอนที่เล่นของนาง เนี่ยแล้วมันก็ชอบเข้าไปข้างในแล้วบอลก็หายอะไรหายไปใต้เตียงหมด เอ้ย Pako โอเค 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 แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ปันเริ่ม concern เรื่องที่ว่าน้องอะอ้วกบ่อยมากออกมาเป็นก้อนขนนะคะ คือไม่ได้อ้วกปกตินะ แต่ว่าเป็นแบบอย่าอย่าอย่าเพิ่งขึ้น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  ตอนแรกๆอะเออคือเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติใช่ปะถ้าเกิดว่ามันแบบเดือนละครั้งสองครั้งอะไรเงี้ย ทีเนี้ยมันเริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆเว้ยแบบจากแบบสองอาทิตย์ทีเป็นสิบวันที เป็นแปดวันที เป็นสี่วันที แล้วก็ตอนเนี้ยล่าสุดอะมันเพิ่งสองวันจากวันล่าสุดที่น้องอ้วกเองอะแต่ว่าก่อนหน้าเนี้ยก็อึขับถ่ายปกตินะคะ แล้วก็ไม่ได้ซึมอะเนี่ยตอนนี้ก็เลยแบบว่าจดไว้เว้ยว่าแบบเอออึวันไหนบ้างกินข้าววันไหนไม่หมดบ้าง แล้วแบบอ้วกวันไหนบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าพี่ที่เป็น roommate เราอะเขาก็บอกว่าแมวของเขาที่แบบอายุมากแล้วที่ไทยอะก็คืออ้วกออกมาเป็นก้อนขนทุกวันเลย แต่ว่าก็น้องก็ปกติดี healthy อะไรเงี้ย แมวแก่แล้วมันอาจจะระบบย่อยอาหารมันอาจจะแย่ลง ย่อยไม่ค่อยได้มากขึ้น แล้วก็อ้วกออกมามากขึ้นอะไรอย่างงี้หรือเปล่า นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ปัน concern อยู่นะคะ เพราะว่าค่าสัตวแพทย์ที่เนี่ยที่บอกไปว่ามันก็แพงมากใช่ไหมแต่ละครั้ง แต่ว่าเราดูกันไปขอให้ไม่มีอะไร ทีนี้ที่ Toronto Humane Society อ่ะที่ปันไปรับ adopt น้องมา มี free trial insurance ของสัตว์เลี้ยงมาให้ด้วยนะคะ สอง อาทิตย์ ซึ่งปันอ่ะก็เลยอยากจะโทรไปถามว่าถ้าเกิดว่าปันจะเอาเข้าไปตรวจ check up กับสัตวแพทย์อ่ะมันสามารถ cover ไหม
Petline Insurance Company. To help us direct your call, please listen carefully to the following options. The results of your process.
Our office is currently closed. Please call us back during regular business hours.
Please leave a message with your name, your phone number, and your customer number, and we will get back to you during our regular business hours.
Hi, this is Kirada. My phone number is I would like to ask about the coverage of the free trial for my pets, please. Thank you. Well, it's Sunday. <laughs> I didn't recognize it. นั่นแหละ ก็ leave message ไว้แล้วนะคะ ก็หวังว่าเขาจะโทรกลับมา
Girl, you got me down so bad. I can't say enough. She pull up with that new thing. Please don't fall in love, cause I think of you all day. Yeah, I was running through my brain, can't be nothing. Cause I just know you got me thinking about forever. Got a crush, crush, crush on you. I just wanna be your only crush, crush, crush on you. I'm not the type to keep it in, read it out to your mind. Let me tell you now, I got a crush, crush, crush on you.
โอ้ยพังหมดพังพังเห็นไหมเห็นไหมนวดแหละถ้านวดเนี่ยแปลว่าจะนอนตรงนี้อืมอืมอืมอะไรอีกอะไรอีกอะไร ถ้าอยู่บ้านก็คือ cuddle ทั้งวันเนี่ยเป็นไงทุกชั่วโมงแล้วต้องมาอย่างงี้แล้วก็จะแบบแยกย้ายกันไปนอนแยกย้ายกันไปทำงานแล้วก็เอาใหม่ cuddle ใหม่มาอ้อนใหม่เห็นยังเห็นความน่ารักยังเวลามาห้องน้ำก็มาด้วยแล้วก็กินน้ำจากอันนี้ขึ้น footage ให้ดูตอนถ่ายทันเมื่อกี้ไปเอากล้องมาถ่ายไม่ทันเข้าห้องน้ำก็ชอบมาเฝ้าเป็น Cat Dip กับ Temptation ก็คือเป็นขนมที่น้องชอบแมวกับทุกตัวชอบลงมาอะไรกันให้เลือกอะไรกันอันนี้เหรอกัญชาแมวนั่นเองดูเห็นไหมเห็นความชอบไหมแต่ว่าให้ไม่บ่อยนะคะไม่ได้ให้บ่อยแบบอาทิตย์ละครั้งอันนี้แบบสองสามอาทิตย์เรามังก็ลืมให้มาตลอดปกติให้แต่ snack นี่ถึงเวลามีคนแล้วเดี๋ยวทุกคนดูนะ Pako brushing time. Come on, come on. Thank you. Over here. Brushing time, you gotta be on the table. Yeah, that's right. That's right.
แล้วนางฟินมาก จะคิดว่าหมาดูหางดูหาง Good job. Good job. ยา นี่ดูขนนะ ทุกวัน ปกติแล้วเวลาที่ปันกินข้าวนะคะ Pako ก็จะมานั่งอยู่ข้างๆแบบนี้ มันเป็นที่นอนประจำของนางนะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มนิดๆแล้ว ก็เดี๋ยวอีกสักพักนะคะ ก็จะเข้านอน เวลาเราเข้านอนเนี่ย ส่วนใหญ่ Pako ก็จะนอนในห้อง จริงๆ journey ตั้งแต่ adopt มาก็เป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งละที่เป็นแบบ adopt officially แต่ถ้าแบบตั้งแต่ foster ก็เกือบสองเดือนเนาะ วันนี้ก็เป็น one day with Pako นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็ heartwarming ไปด้วยกันนะคะ เพราะว่า Pako ขี้อ้อนมากจริงๆอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ โอเคค่ะ good night นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย